โย่สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีปั๊มผู้ติดตาม IG เพิ่ม follow IG ง่ายๆ ไปดูกันเลยนะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆอย่าลืมช่วยกดไลค์วิดีโอนี้กดแชร์แล้วก็อย่าลืมช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยนะครับ โอเคก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe ให้ช่องแล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปดูกันเลยดีกว่าว่าเพิ่มผู้ติดตาม Instagram เพิ่ม follow IG เป็นยังไงทำยังไงไปดูกันเลยนะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็น IG ของผมเองนะเพื่อนๆ แล้วผมจะมาเพิ่มผู้ติดตามให้ IG นี้ให้ดูเลยนะวันนี้ โอเคนะเพื่อนๆนี้ก็ IG ผมนะเดี๋ยวผมจะมาเพิ่มผู้ติดตามให้ดู ไม่ต้องรอช้าไปดูเลย เพื่อนๆอย่าลืมเปิด IG เป็นสาธารณะไว้ก่อนนะเพื่อนๆ ขั้นตอนแรกนะเพื่อนๆก็เข้าลิงก์ที่ผมให้ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แต่แนะนำให้เพื่อนๆดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับ เพราะหลายคนทำผิดแล้วนะครับทำมาผิดกันนะครับ ก็ดูให้จบนั้นเพื่อนขั้นตอนแรกเลยเข้ามาในลิงก์ที่ผมให้เอาไว้นะ เข้าในแอป Google อะไรก็ได้นะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะเพื่อน เราก็จะต้องกดว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์ติ๊กถูกเข้าไปนะครับ แต่ทีนี้โฆษณามันจะเด้งเราต้องกดปุ่มกลับทันทีนะครับ แล้วก็กดปุ่มสีน้ำเงินต่อนะครับ โฆษณาเด้งให้กดปุ่มกลับทันทีเลยนะครับ มันจะค่อนข้างกดยากนะเพื่อนเพราะโฆษณามันจะชอบเด้งขึ้นมานะ กดปุ่มสีน้ำเงิน โฆษณาเด้งกดกลับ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 นะ โอเค มันก็จะเด้งมาที่หน้านี้ เพื่อนต้องใจเย็นกันนะ เพื่อนๆดูทำไปตาม step ของมันนะครับ ทีนี้ก็กดปุ่มสีเขียว โฆษณาเด้งกดกลับนะครับ แล้วเราต้องรอไอ้5วิเนี่ยนะครับ ให้มันเหลือแบบ4 3 2 1นะ ถึงจะกดได้อะลองกดตรง5วิดูนะ โฆษณาเด้งอีกแล้วกดปุ่มกลับนะครับ แล้วก็รอ 4 3 2 1 0 พอมัน0ปุ๊บเพื่อนๆกดปุ่มสีเขียว get link โฆษณาเด้งกดกลับนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะเข้ามาได้ที่หน้าเว็บไซต์นี้แล้ว หน้าเว็บไซต์นี้ไว้ปั๊มผู้ติดตาม Instagram นะครับ ทีนี้อันนี้เป็น IG ของผมเองที่ผมจะเพิ่มผู้ติดตาม แต่ผมจะไม่นำ IG นี้ไปเข้าสู่ระบบเว็บไซต์เมื่อกี้ ผมจะไปสร้าง IG ใหม่ขึ้นมา โอเค นี่ก็คือ IG ใหม่ที่ผมสร้างขึ้นมาเป็น IG ปลอมๆอะไรก็ได้ขึ้นมาอันหนึ่งเพื่อไปเข้าสู่ระบบเว็บไซต์อันเมื่อกี้นะครับ ก็ไปดูกันเลยนะ กลับมาที่หน้าเว็บไซต์เมื่อกี้นะครับ ให้เพื่อนกดปุ่มสีน้ำเงินมุมบนขวามือที่เขียนว่า Login นะครับ แล้วก็ให้กดไปตรงช่อง username ช่องด้านบนนะครับ พิมพ์ชื่อผู้ใช้ IG IG ปลอมหรือ IG ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ พอพิมพ์ช่องด้านบนเสร็จช่องด้านล่างก็พิมพ์รหัสผ่านของตัว IG ปลอมนั้นด้วยนะครับ แนะนำให้เพื่อนๆดูให้จบก่อนนะครับ จะได้ไม่ทำผิดพลาดนะครับ พอพิมพ์รหัสผ่านเสร็จก็กดปุ่มสีน้ำเงินเพื่อเข้าสู่ระบบนะครับ เราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ รอสักครู่นะครับ มันจะหมุนไปสักพักหนึ่งโอเค ทีนี้เข้าสู่ระบบได้เรียบร้อยแล้วให้เพื่อนๆซูมดูไปตรงที่เป็นรูปคนบวกบวกนี่นะสัญลักษณ์คนหัวบวกบวกนี่ให้กดไปตรงนั้นเลย นะครับ มันจะโผล่มาตรงนี้นะเพื่อนๆเพิ่มผู้ติดตาม IG นะ ในช่องนี้นะเพื่อนๆให้เราพิมพ์ชื่อผู้ใช้ IG ที่เราต้องการจะเพิ่มผู้ติดตาม ผมในกรณีนี้ผมจะเอา IG หลักของผมพิมพ์เข้าไปในนี้นะ เอาแค่ชื่อผู้ใช้พอไม่ต้องใช้รหัสผ่าน หลังจากที่ผมพิมพ์ชื่อผู้ใช้ IG ผมเสร็จก็กดปุ่มสีเขียวเพื่อหาตัว IG ดังนั้นอันนั้นนะครับ พอเจอปุ๊บนะครับ มันจะขึ้นเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆให้ลบจากเลข 10 เป็นเลข 100 นะครับ พอลบจาก 10 เป็น 100 ก็ให้กดปุ่มสีเขียวเพื่อเริ่มปั๊มผู้ติดตาม Instagram เพิ่มยอด follow IG อย่างง่ายๆนะเพื่อนๆ อันนี้ง่ายมากๆนะเพื่อนๆวิธีการใช้ระบบอันนี้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆมันเข้ามาแล้วนะ1 2 3 4 5 6เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยตอนนี้เลยนะพิสูจน์กันเลยว่ามันเข้ามาจริงหรือเปล่าเห็นไหมเพื่อนๆมันทยอยเข้ามาแล้วนะเพื่อนๆเห็นไหมเพื่อนๆง่ายมากๆเลย เป็นไงเพื่อนๆเห็นไหม เริ่มติดตามคุณ1นาทีวินาทีเนี่ย12วินาที8วินาทีเนี่ยเห็นไหมครับมันเด้งเด้งเด้งปิ้งปิ้งปิ้งขึ้นมาเลยนะเนี่ยผู้ติดตามเข้ามาแบบแช่ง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 เลยเนี่ยเห็นไหมคือแบบอันนี้มันใช้ได้จริงเพื่อนๆมันไม่ใช่คลิปที่หลอกลวงเพื่อนๆนะครับ ก็ เห็นไหมครับว่าผมทำได้จริง และอันนี้ก็เป็น IG ผมเองนะครับเพื่อนๆ refresh ให้ดูเลยนะว่าผู้ติดตามเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ นะเพื่อนๆผู้ติดตามเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ใครดูคลิปนี้อยู่กำลังชอบคลิปนี้ใช้ได้มีประโยชน์จริง ๆ นะครับ ฝากกดแชร์ต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ อย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ และที่สำคัญสำหรับทุกๆ คนเลยนะครับ ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ พิเศษสุดๆ เพื่อนๆ ผมกำลังขายผู้ติดตาม IG เพิ่ม follow IG เพิ่มยอดไลค์ IG หรือแม้กระทั่งเพิ่มยอดไลค์ TikTok ยอด follow TikTok ยอดวิว TikTok นะครับ ใครต้องการนะครับ ตอนนี้นะ ใครต้องการเพิ่มผู้ติดตาม Instagram นะครับ เพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับร้านค้าต่างๆ นานานะครับ ใครต้องการจะเพิ่มยอดไลค์ติดต่อมาได้ที่ IG dimitri_63s นะครับ ราคาไม่แพงสนใจติดต่อทักมาถามรายละเอียดได้ inbox IG มาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ดูมาจนจบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิป แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ เจอกันใหม่คลิปหน้า ใครมีคำถามใดๆ สามารถถามมาใต้คอมเมนต์ด้านล่าง ยินดีตอบทุกคำถามเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ทางช่อง CGI Channel ขอตัวไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ